Yo what's up เล่นเกมให้สมชื่อช่องเลย Motorcycle Mechanic Simulator 2021 เราเมื่อกี้เข้าไป ลองนิดๆหน่อยๆอยู่ เคยเล่นแล้ว และเราจะเล่นอีกครั้งหนึ่ง นี่ มาถึงห้องทำงาน อันรก ไม่มีอะไรเลย มีแต่ห้องรกๆ เริ่มแรก รับออเดอร์กัน ออเดอร์ นี่คือสิ่งที่ต้องซ่อม air filter เบรกอะไรพวกนี้ จะต้องซ่อมทั้งหมดกี่อย่างอ่ะ 9 อย่างที่ต้องเปลี่ยนนี่ air filter ติ๊กลง 2 3 ถึง 9 ไหมเนี่ย ไม่ถึงอ่ะถ้าติ๊กไป 3 อย่างเอง ถอดก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาติ๊กอ่ะ โอเค ที่เราต้องเปลี่ยนคือ จันดิส 1 เบรก ผ้าเบรก น่าจะผ้าเบรกด้วย แล้วก็ ก๊อกน้ำมัน หัวฉีด 2 หัว แล้วก็แดงๆข้างใน เห็นแวบๆไหม เห็นแดงๆตรงนั้นไหม น่าจะกรองอากาศ ประมาณนี้ละมั้ง โอเค ลูกค้าไม่เรื่องมาก ช่างแฮปปี้ เอ้ย เดี๋ยว มีท้ายด้วย ไฟท้ายด้วย นี่ โอเค ตามนั้น เริ่มการถอดได้ เรื่องถอดในเรื่องถนัด ถอดไงวะ อ๋อ ถอดตรงนี้ โง่ ขันน็อตตัวแรก น็อตตัวที่2อ่ะที่จริงอะนะ ไม่ต้องถอดนี่ก็ได้เนี่ย ถอดน็อต2ตัวเสร็จ เอาล้อออกได้แล้วเนี่ย แต่เราต้องถอดคาลิปเปอร์เบรก ผ้าเบรก ทำไมเอาแผ่นนี้ออกก่อนไม่ได้ ทำไม ตามขั้นตอนเกมอะเนาะ ชีวิตจริงมันเอาออกง่ายกว่านี้เยอะ โอเค ต่อไปไปหัวฉีดกัน เอ้ย ก๊อกท่อน้ำมันก่อน ดูดน้ำมันออกจากถัง ทำตามยุทธวิธี หัวฉีด2หัว แล้วก็ กรองอากาศต้องถอดตรงนี้ นี่ไงเจอแล้ว แล้วก็ไฟท้ายคลิกไปที่ไฟท้าย แค่นี้แหละที่เราต้องซ่อมเดี๋ยวเรา เคลียร์โค้ดตรงนี้กัน ลบก่อนเดี๋ยวเราไปติ๊กใหม่อะ โอเค แล้วเรามาดูในกระเป๋า ทั้งหมดที่ต้องซ่อมมีอยู่9อย่างโอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบแล้ว9อย่าง list order เรียบร้อย ทีนี้แล้วก็ ซื้อของตามออเดอร์กดที่รถคลิกร้านค้า คลิกออเดอร์แรก คาลิปเปอร์ ธรรมดา ซื้อ ออเดอร์ต่อไป ผ้าเบรกธรรมดา เบรกอีกด้านธรรมดาไม่ต้องซื้อของแต่งอะไรมากมาย อันนี้ก๊อกน้ำมัน ไฟท้ายธรรมดาไปไม่ต้องเอาของแต่งเปลืองตังค์เบรกธรรมดาไป air filter เฮ้ย นี่ตัวนี้ จะซื้อผิดนะ โอเคหัวฉีด ซ้ายอันนี้หัวฉีดซ้ายเมื่อกี้หัวฉีดขวาโอเคครบ ซ่อมรถไม่ใช่เรื่องยากจำไว้ ใส่กล่องกลับเข้าไปก่อนเพราะมันอยู่ใกล้มือใกล้ตีนที่สุด ขันน็อตเข้าไปท้าย นี่เรียบร้อยเห็นไหม หัวฉีด ไม่ใช่ปั๊มไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะก๊อกน้ำมันแล้วก็หัวฉีด เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมเตือนเติมน้ำมันนะต้องเติมน้ำมันให้มันด้วยเดี๋ยวมันโมโหไม่มีน้ำมันออกจากร้าน ต่อไป น็อต จันดิส ผ้าเบรก ใครเขาใส่ผ้าเบรกอย่างนี้วะ ผ้าเบรกมันต้องใส่คาลิปเปอร์ตัวปั๊มเบรกนี้ก่อนอะ ไม่ใช่แปะไปอย่างนั้น เอาเถอะ ก็ละเอียดได้เยอะอยู่แหละ โอเค ล็อกน็อตซ้ายขวาเรียบร้อย เสร็จทุกออเดอร์ เคลียร์หมด 100% เอ้า ลืมจริงๆด้วย ทำไมไม่เตือนกัน เอาน้ำมันคืนไป มึงเทได้แม่นยำมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอาเถอะ ส่งงาน คันนี้ได้เงินเท่าไหร่วะ คันนี้ได้ 2,000 นี่ได้ 1,000 นี่ได้ 1,000 เอาคัน 2,000 สิ รออะไรล่ะ ทำอะไรบ้างเอ่ย 2,000 โอ้ เทคนิคการเล่นเกมนี้เท่าที่ศึกษามา ถ่ายรูปเอาไว้ บางอย่างจำไม่ได้จริงๆ อะไรมันเสียวะ โห ส่องดูไม่ใช่ ส่องดูซิ นี่ไง โครงสีแดง แดงแจ๋เลย ถ้าจะถอดโครงตรงนั้น ถอดเบาะก่อน แค่เมาส์ชี้ก็รู้ว่าเราต้องถอดอะไร ถอดสีแดงก่อน โอ้โห สีมันโคตรแสบตาเลยรถมัน ถอดท้ายก่อนอะ ถอดนี่ได้ยัง โอ้โห ถอดเยอะไปแล้วนะบางที ถอดแบตเตอรี่ เอาแบตเตอรี่ต้องถอดน็อตอีก เอา อ่ะ ถอด กล่องแบตเตอรี่ โอ้โห แค่จะถอดอานอันเดียวต้องถอดอะไรเยอะแยะวะ อ่ะ แผงวงจรฟิว ถอดฟิวออกอ่ะ ถึงสักที อะไรกัน ถอดท่อด้วยเหรอ บางทีมันก็ถอดเยอะไปนะ ไม่ซ่อมร้านอื่นบ้างวะ เอามา จะซ่อมสองคันก็จะปวดหัวละ หัวจะระเบิดแล้วได้ โอเค เพื่อมึงอันเดียวเนี้ย ลื้อไปครึ่งคัน จบ ร้านค้า เอ้ย ไม่ใช่ร้านค้า เปิดกระเป๋าขึ้นมาก่อน ไหนอันที่มันเสีย mark เสร็จไปร้านค้าอ้าว mark หาย แล้ว mark หายไปไหนอ่ะ What ฉัน mark ไว้แล้วเนี่ย ฉันไป mark อะไรเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย เอาไหมเอาไหม เนี่ย mark อันเดียว mark ติดอยู่นะ ร้านค้าคลิกที่ mark ได้อ่านใหม่ร้อย แล้วก็ใส่มันกลับเข้าไป เอ๊ะเดี๋ยวให้ใส่ เรามาดูก่อนเขาต้องการเพิ่ม2อย่าง52กับ48ของเดิมถ่ายรูปไปแล้ว เรามาดูกันว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ออขึ้นมา แล้วก็ติ๊กสิ่งที่เขาต้องการ คืออันนี้ กับอัน นี้2อัน โอเค อยู่ที่ล้อ เดิมของเขาบวก1หรือเปล่า ไม่ใช่ล้อเดิมของเขาน่าจะบวก2อยู่แล้ว เขาต้องการ เปิดรูปแป๊บ อ่ะจัดสุดไปเลยเนาะ ยังไงแกก็เงินถุงเงินถังอยู่แล้ว จัดล้อ6ไปเลย2อัน อันนี้ได้แน่นอนชัวร์ๆ ต่อไปก็ ควบคุม ท่อเหรอ ท่อ ต้องใช้2อันนะท่อเดิมเป็นยังไงเมื่อกี้ลืมดูท่อ โอ้รอสภาพทุเรศทุรังมาก ดูหน้าตาท่อเดิมหน่อย ท่อเดิมไม่บวกโอเค ท่อผิดคันหรือเปล่าวะ นี่ท่อเดิม2อันไม่มีบวก เพราะฉะนั้น เราก็เอาท่อตีบวกไปให้เขา ไม่ใช่เรื่องยาก จัดไปท่อบวก6 2อันซ้ายขวา แรงๆไปไอ้หนู ทุกอันไหมวะ อ่ะลองใส่ดูเดี๋ยวก็รู้ ติ๊กถูกแล้ว ท่อเห็นไหมซื้อบวก6ได้บวก5ท่ออันเดียวก็อยู่ อีกอันหนึ่งไหนๆก็ใส่แล้วใส่มันเหมือนกันโน ยังไงก็ ตั้งเหลืออยู่แล้ว ลูกค้าใจปั้มให้ตั้งมาเยอะ แต่งให้เต็มที่เลย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอ้โน ใส่กล่องเข้าไปกล่องแบตเตอรี่ นี่อะไรเนี่ยอ๋อบังโคลน ลืมใส่บังโคลน ถ่ายท้ายด้วยท้ายโอ้ ท้ายของดีนะเนี่ย ใช้อะไรแพงๆด้วย แต่รถสภาพอย่างกับซาก อุ้ยแสบตาอย่างวะใคร ยุให้มันทำสีนี้วะ ใส่ รัด โอเคเบาะ เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือแค่ล้อถอดล้อ งานช้างงานช้างถอดล้อหน้าดูสิ โอเคถูกต้องถอดล้อสองข้างถอดแกน เนี่ยดึงล้อออกได้แล้วเนี่ย <laughs> ที่จริงดึงล้อออกได้แล้วเนี่ยแค่เนี้ยถอดแค่เนี้ยเอาล้อออกได้แล้วเนี่ย แต่ว่าต้องถอด คาลิปเปอร์ แล้ว <laughs> ผ้าเบรกแทนที่จะติดอยู่กับคาลิปเปอร์นั้นมาติดอยู่กับดิสเบรก แล้วทำไมเอาอันนี้ออกก่อนไม่ได้อะต้องเอาอันไหนออกก่อนทำไม มันสลับกันไม่ได้ไงวะ โอเคเรียบร้อย ถ้าล้อเดียวได้ก็ใช้ล้อเดียวไปเลยไอ้ โน ถอด มันออกมา หมุนยังไม่ทันครบรอบ ใส่ ว่าไม่ได้ เฮ้ยล้อสวยอยู่นะ ทวงมันซะหน่อยทวงซะหน่อย เออเจ๋ง อ่ะ ใส่ให้หนูนี่ไป รอมีลายด้วย อัปเดตใหม่หรือไงวะเนี่ย แต่ละอย่างขัดใจจริงๆเลย รู้ว่ามันทำยังไงได้อะแต่ในเกมมันบังคับให้ทำอย่างนี้อะขัดใจอะ โอเคใส่ล้อหน้าเสร็จยังไม่ได้ โอ้51เดี๋ยวขาดหนึ่งเนี่ย เห็นล้อหลังอะล้อหลังอะถอดล้อหลังอะ ถอดแกนล้อ น็อต2ตัวถูกต้อง ถ้าตามหลักความจริงเนี่ยเอาโซ่ออกแล้วก็ดึงล้อมันออกมาได้เลย แต่มันไม่ได้เกมมันไม่ให้ทำอย่างนั้น วนไปเรื่อยแหละ เนี่ยชอบความพีคของมันคือผ้าเบรกติดกับล้อนี่แหละ ผ้าเบรกติดกับจานดิสเนี่ยแทนที่จะติดอยู่กับปั๊มคาลิปเปอร์นะ โอเคเรียบร้อย ถอดไอ้โน่ เฮียจะเอาไปขาย เกกูดอ่ะใส่กลับเข้าไป ใส่ล้อบวก6เข้าไป ทวง แล้วไม่ได้อะไร โอเคใส่ล้อ ทำทีละ2คันไว้อย่าทำเยอะ ทริปหนึ่งทำ2คันก็พอละ เรียบร้อย ที่แกน ใส่โซ่ อันนี้ใส่ภาพเบรก เบรกคาลิปเปอร์ เรียบร้อย ดูหน่อยซิ จดหมาย ฟินิช เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เงินถุงเงินถังไง นี่รถภารกิจ โอเค รับมาก่อนรถภารกิจ นี่ part ต่อไปเราจะซ่อมคันนี้ แต่ก่อนหน้านั้น เคลียร์ห้องก่อนรก เอ้ย ของอะไรเต็มเป๋าวะ เซล ขายหมด ขายหมด พี่มันรวย อันนี้ไม่ขาย ของไม่ได้ใช้ไม่รู้จะเอาไปทำไม เกะกะร้าน ครั้งที่แล้วกดขายในตัว พอขายหมดปุ๊บเกมค้างเลย รอบเดียวไม่ เปิดกระเป๋ามา แหมคลิกทีละอันซะด้วย จะค้างอีกไหมเกม ขายของหมดเลย เพื่อความมั่งคั่งและร่ำรวย ค้างไหม ไม่ค้างเว้ย ยก หน้าตรงนี้ หน้ารับลูกค้าหน่อย เรียบร้อย ให้มันทำงานสะดวกสะดวก ไม่ใช่ไปอยู่มุมโน้น โอเค ดูร้านค้าเราซื้ออะไรได้บ้าง ร้านค้า ร้านค้า เครื่องมือมีให้2อย่าง ล็อก นี่ทำอะไรอ่ะ รีแพร์เหรอ ซื้อดิ รออะไรอ่ะ ไปกระเป๋า เสียวทำไมล่ะ มันหันหน้าทางไหนวะ เราขายของหมดตัวเลย จริงๆเอามาซ่อม เฮ้ย เดี๋ยว รีแพร์ไว้ด้านนี้ดีกว่า โอเค โอเค เข้าใจแล้วครับ ลูกพี่ครับ ไม่มีอะไรจะซ่อมครับ ผมขายแดกมาแล้วครับ โอเค เอาว่า part นี้ จบแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันคลิปต่อไป กับอู่ช่างเดีย